ทิ้งชื่อเสียงหายจากวงการไปนานหลายปีชีวิตตั้น พิเชษฐ์ไชย ดังน้อยกว่าพี่ชายออกวงการไปรับจ้างขนดินแทน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตั้น พิเชษฐ์ไชยผลดีน้องชายของพระเอกหนุ่มหล่ออมตะอย่าง ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี โดยตั้น พิเชษฐ์ไชยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ตามรอยพี่ชาย มีผลงานมากมายในวงการบันเทิง ปัจจุบันไม่ได้เห็นหน้าตั้น พิเชษฐ์ไชยสักเท่าไหร่ โดยผลงานเรื่องล่าสุดที่เจ้าตัวได้ฝากไว้ก็ตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม กับเรื่องดั่งดวงหฤทัย ซึ่งก็เชื่อว่ามีหลายๆคนที่คิดถึง และอยากเห็นผลงานของตั้น พิเชษฐ์ไชยอีกทางหน้าจออย่างแน่นอน ในส่วนของปัจจุบันหนุ่มตั้นก็ได้ทำงานในวงการบันเทิงโดยทำหน้าที่เป็นพิธีกร และผู้ผลิตรายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ Navigator ซึ่งเป็นรายการเดียวกับหนุ่มติ๊กที่เป็นพิธีกรนั่นเอง ถือว่าการใช้ชีวิตของทั้งสองหนุ่มพี่น้องคู่นี้เหมือนกันมาก หรืออาจจะเรียกว่าอยู่ในสายเลือดก็ว่าได้ เมื่อไม่นานมานี้หนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยล่าสุด หลังจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบในหลายภาคส่วนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็ล้วนได้รับผลกระทบกันเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็เป็นหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยผลดี ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ต้องหยุดงาน เพื่อป้องกันความปลอดภัยต่อตัวเองและสังคม จึงต้องกลับบ้านเพื่อไปรับจ้างขนดินและต้นไม้ให้กับคุณแม่ของหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยนั่นเอง โดยหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยได้โพสต์บน ไอ จี ส่วนตัวว่า ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ผมก็ต้องรับจ้างแม่ ขับรถขนต้นไม้ขนกระถางขนดินไปพลางๆก่อนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าใครก็ต้องขยันและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้นรวมไปถึงหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชย ที่มีทั้งความขยันอดทนและยังไม่เลือกงานอีก ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีและยังคงเป็นที่ชื่นชมของชาวแฟนคลับอีก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ